แบบ เราเราต้องไม่ไปรบกวนคนอื่นมากนะ get feel ไหมแบบ อืมพูดยังไงดีอะพูดก็น่าจะรู้อืม แบบ เออไม่รบกวนอะ รบกวนในที่นี้หมายถึงอะไรเหรอ อืมพูดยังไงดี ถ้าว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ แต่เดี๋ยวไม่เข้าใจหรอก แต่แต่ผมมันอะผมโคตรยาวเลย
ตัดเองละสั่งแบตเตอรี่มาแล้ว
จริงเหรอ
อืม เดี๋ยวตัดโชว์เลย
อืม คนเข้าใจเห็นไหม
อะไรวะ
ก็อยากบอกทุกคนว่า ถ้าเกิดแบบมีน้องมีอะไรอย่างเงี้ยทำหรือว่าอะไรเราเห็นไม่โอเคเราเตือนน้องนะเตือนน้องนะ โอเคปะ เหมือนที่มันไม่โอเคหรือมันไม่ ไม่ดีหรืออะไรที่ทำให้แบบว่า ตัวเมนของเราเองไม่ดูไม่ดีไปด้วยหรือว่าทำให้คนไม่ชอบเมนเราไปด้วยทุกคนก็ไม่ควรทำเออต่อให้เราเป็นเสียงส่วนน้อยหรือเป็นเสียงส่วนมากอะไรก็ ทำอะไรคิดคิดแบบคิดเยอะๆก็จะไม่เดียวคิดเยอะๆอะ ไม่สิวที่คางเหรอ
อืม
เป็นอะไร
ช่วยด้วย
ทำหน้าเป็นอะไรทำหน้าอย่างเป็นอะไร
อ่ะ เออ ปัญหาเยอะ What
มีคนพังห้อง ปากเลอะ ที่อะไรมา
ปากใคร
บัก นี่น้องหง อุ้ย
โทษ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 
หัวแลบเมื่อกี้หัวแลบ
มาเอาช้อน
ชัวร์หมดเหรอ
ไม่ล้างไอ้เหี้ยไปล้างมาละ บังไว้ก่อน
ไปชุดนอนไป อธิบายทีหลังนะผมไม่เข้าใจ <laughs> ตาไม่เล่นเกมเหรอ
เราจะตัดงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำเลยยังตัดงานไม่เสร็จเลย เหนื่อย
ฮะ
อืม
อืมเสื้อเสื้อเสื้อฟ้าฟ้านี่
ไม่มีใครไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่
พูดไปพูดหน่อยว่าไม่มีใครอยู่พูดหน่อยดิ
ใครวะ
ไม่ไม่มีใครอยู่
ดูลิปซิงดูลิปซิง
ไม่มีใครอยู่ มาหน้ามึงบางให้เต็มตอนเออ ไม่ทำเป็นไรอ๋อ
กินข้าวแล้วครับ สั่งพิซซ่า อืม อืมอืมอืม ยอดเลย เมื่อวานเซฟโยนอะ
เล่นกับเซฟเหรอ
อ๋อ
เล่นเอลเหรอ
อืม ใช่ใช่
อืม
ร้อนเลย
กลิ่นไม่โคตรหอมเลยอ่ะ อะไรนะ
ซอยสามสาม
กูไม่แฟนเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
ฮะ
ไม่แฟนเป็นเพื่อนหน่อย
ขี้เกียจไป คืออะไร
ซื้อนม
วันนี้ดูเหนื่อยกันจัง <laughs> เหนื่อยอ่ะพี่ แต่ตอนเหนื่อย อืม
ไอ้ขาวๆนี่ไม่ใช่ฟิลเตอร์นะ เป็นรังแคที่มันโรยลงมา ไม่ค่อยได้ซัก พี่เดลระวังมุ หัวกลัวร้อนหัวร้อน เห็นหน้าผากแล้วอยากไปวิ่งเล่น จ้ะ
อะไรวะ คอมเมนต์อยู่บนหน้าผากแล้ว
อืม จะได้เห็นง่ายๆไงมันมองไม่เห็นคอมเมนต์ไงถ้ามันขาวเกิน
สุดสุด ไปไปกี้ไปกี้ไปกี้โคตรเท่ อะไรวะอะไรวะเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ What what ทำได้ไงวะ
ทำดีทำดีทำได้ปะล่ะ
ทำไม่ได้ พี่เดลอ่านเมนหนูหน่อยค่ะ What เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ คือแววตาออกออกจากกันได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำดีเดี๋ยวทำดี
ทำไม่ได้ อะไรวะขำอะไรกันวะ ฟิลเตอร์เหรอ อ้าวฟิลเตอร์เหรอจริงเหรอ อะไรวะ ฟิลเตอร์จริงเหรอ อ้าวอันนี้อันนี้อันนี้ G G G ป่ะเนี่ย
<laughs>
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนนะเปลี่ยนเก่ง อ่ะสวยสวยสวย เกินเกิน อะไรวะคืออะไรเนี่ย What อ่ะไปปล้นไปปล้นแบงค์ละ เดี๋ยวจะนั่งจะนั่งสมาธิรอ
อืม
จะนั่งสมาธิรอ
<laughs> หมดละ ในฟิลเตอร์โชว์บ้างดิมีฟิลเตอร์อะไรบ้าง อ่ะไม่คุยละ
ก็บอกว่าจะนั่งสมาธิรอไง
อืม ไม่ได้โกนหนวดช่วงนี้ไม่ค่อยได้โกนเท่าไหร่
โห firm เลยนะ
อืม
อืมไปเล่นหนังมาปะเนี่ย อืม คุณแผนคุณแผน
เออยังอยู่ปะเนี่ยอยู่ได้อยู่
เดี๋ยวไปทำงานต่อละ
ทำงานอีกแล้ว
อืมเสร็จเลย
ไม่เสร็จเหรอ
อืม
ใช่เหรอที่ทำนั่งทำทั้งคืนก็คือไม่เสร็จอ่ะ
ไม่เสร็จ
จริงจัง
ใช่
คลิปลง YouTube อ่ะนะ
อืม
มีมีแบบเดดเดดไลน์ปะ
พรุ่งนี้
อืม มีหนวดก็มีหนวดมีหนวดก็เท่ดีนะครับ เออสู้ๆนะสู้ๆนะอืม
ไม่ค่อยได้นอนด้วยช่วงเนี้ยตาเลยดับไปหน่อย
อืม ดำมากเลยเหมือนแบบเอาสีดำมาปาดตาแล้วแบบ ดำพอๆกันเลยนะ
อืมโดนชอบไปโดนฟิลเตอร์อุบาทว์เมื่อกี้
ฮ่าอย่างนี้นี่เอง
อะไรวะ
คืออะไร เฮ้ย
ไปทำงานต่อแล้วดีกว่าบ๊ายบาย เจอกันเจอกันเดี๋ยวให้มาเล่นใหม่
บ๊ายบาย โอเคโอเค รีบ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 ทำให้เสร็จนะนอนหัดหัดนอนบ้างครับ
จ้าจ้าบ๊ายบายจ้าจ้า
บ๊ายบายครับ Continue with